สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ยายดวง เอ่อจะมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่น <laughs> ให้ดูนะคะ อันนี้อาจจะดูรกๆสักหน่อย ต้นไม้เยอะ อันนี้คือซุ้มแรก นี่ ซุ้มที่นั่งกับพื้นนะคะ ซุ้มล่างทางร้านจะเรียกว่าซุ้มล่างแล้วนี้ นี่มีทางเดิน มีทางเดินเข้าไปเนาะ เลี้ยวขวาคือเข้าร้าน แต่ถ้าตรงไปนู่นก็มีซุ้มอีกซุ้มหนึ่งนะคะ อ่า อันนั้นเป็นโต๊ะนั่งไม่ได้เป็นซุ้ม อันนี้ยายพามาดู อันนี้ทางเดินเข้าร้านนะคะ นี่เดินเข้ามาเลี้ยวขวาก็คือ ซุ้มซุ้มล่างนะคะ ซุ้มที่หนึ่ง ที่นั่งกับพื้นเมื่อกี้ที่ยายพูดไปนะคะ นี่ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นดง ดงต้นไม้ อันนั้นคือตู้ก๋วยเตี๋ยว อันนั้นคือพนักงานในร้าน พนักงานในร้านก็ไม่ใช่ใครก็ลูกๆหลานๆกันทั้งนั้นเลย อันนั้นคือตู้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวโอ่งอินดี้นะคะ แล้วก็ขวาด้านขวานี้ก็คือซุ้มอาหารญี่ปุ่นนะคะ โซนอาหารญี่ปุ่น แล้วก็นี่มีผลไม้จากสวนมาวาง แซมแซมแจมแจมกันไป ลองกองนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อันนี้มี add ไลน์ให้ด้วยนะคะ สั่งออนไลน์ สามารถ add ไลน์ได้แล้วก็โทรมาสั่งทางไลน์หรือว่าจะโทรมาสั่งก็ได้นะคะ แล้วก็นี่มีเจลล้างมือก่อนเข้าร้านนะคะ ก่อนเข้าร้านก็จะมีไลน์ให้ให้ add กันนะคะ แล้วก็มีเจลล้างมือ แล้วก็มีที่วัดอุณหภูมิ ก่อนเข้าร้านนะคะ แล้วก็จะก้าวขึ้นมา step หนึ่งอึ๊บก็จะเป็นโต๊ะ โต๊ะก๋วยเตี๋ยว โต๊ะที่นั่งกินนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศในร้าน อันนี้มีโต๊ะที่หนึ่ง แล้วก็โต๊ะที่สอง โต๊ะสำหรับลูกค้านั่งนะคะ แล้วก็โต๊ะที่สาม อันนี้โต๊ะที่สี่คือโต๊ะใหญ่นะคะ แล้วก็ถัดไปนู่นก็โต๊ะที่ห้า แล้วก็ ที่หกที่เจ็ด แล้วก็มีตรงนู้นซุ้มนู้น นู่น อีกสี่โต๊ะนะคะ ที่ว่าทางเดินทางนู้นที่ว่าที่ก่อนจะเข้าร้านนะมีทางเดินไปเลี้ยวซ้ายไปอ่ะ ยายอาจจะรีวิวไม่ครบไม่ละเอียด <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้ว น้ำก็เริ่มแห้งหม้อแล้ว เดี๋ยวยายจะให้ไปดูที่หม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> เดี๋ยวให้ดูตู้อาหารญี่ปุ่นก่อน นี่ก็มีปูอัดแซลมอนหมึกทาโกะ มีปลาแซลมอนที่ยังไม่ได้แล่ แล้วก็มีเนี่ยเครื่องเคียงต่างๆ อันนี้ปลาแซลมอนสั่งมาจาก กรุงเทพเลยเนาะ อันนี้ก็มีซุ้มที่สอง ซุ้มที่สองก็คือซุ้มบน ร้านจะติดทางด้วย <laughs> ไม่ใช่ทางหลักหรอก แต่ว่ามันเป็นทาง ทางซอย อยู่หลังอำเภอแก่งหางแมว เข้าซอยด้านหลังอำเภอมาประมาณ สี่ร้อยเมตร อันนั้นพวกหม้อเล้งแซ่บแล้วก็ นี่ ถูกก็นี่น้ำเริ่มแห้งหม้อแล้ว อันนี้หม้อนี้ไก่ตุ๋น ไก่ตุ๋นยาจีน แล้วก็อันนี้ นี่น้ำจะหมดหม้อแล้ว ตอนนี้เย็นแล้วเนาะ แล้วอีกสักพักนึงก็จะปิด จะเก็บร้านแล้ว เมนูก็มีพวก ต้มยำ เดี๋ยวยายให้ดู เมนู อันนี้เมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ ไม่แพงอย่างที่คิด แล้วก็ นี่ เมนูอาหารญี่ปุ่น แล้วก็แหมกลับหัวกลับหางเลย <laughs> แล้วก็อันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีพวกต้มยำ น้ำข้นต้มยำโบราณ ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ตุ๋น น่องไก่ตุ๋น แล้วก็มี ก๋วยเตี๋ยวอินดี้ ชุดอินดี้ชุดใหญ่ แล้วก็มีเกี๊ยวปลา อะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่าง ถ้า เพื่อนๆสนใจที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ขอเชิญได้นะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งอินดี้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มีอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ต้มยำโบราณ ต้มยำน้ำข้น สารพัดก๋วยเตี๋ยว ยังไงก็ขอเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ